ส่วนออมออคิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออมนะคะจะพามาเที่ยวญี่ปุ่น อี พี สอง ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไปหมู่บ้านน้ำใส Oshino Hakkai ค่ะ ภูเขาไฟฟูจินะคะ ภารกิจหลักของเรานะคะ ที่เราตั้งเป้าหมายไว้คือ หนึ่ง เราจะไปกินโมจินะคะ สีเขียวนะคะ ที่ทำมาจากชาเขียวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ถั่วแดงข้างในแล้วก็เอามาปิ้งนะคะ อันนี้ภารกิจแรกที่เราจะต้องไปโดนค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ คือเขาบอกกันมาว่าลูกชิ้นปลานะคะ ในสโตร์นะคะ มันจะอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอร่อยจริงไหมนะคะ และวันนี้นะคะเราจะขึ้นฟูจิเทนค่ะ จะมาดูว่าบ้านเราเนี่ยจะกล้าเล่นสกีไหมนะคะ จะทำภารกิจนี้ค่ะ
อยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับ
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
น้ำใส มี
น้ำใสมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ไกด์เขาบอกเราว่านะคะ มีด้วยกันแปดบ่อนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นตรงกลางนะคะ นี่คนก็จะไปขอพรกันค่ะ
ไปดูขนม อ่ามา ไปหาอะไรกินกันในช็อปไปอันนี้แดงฝ่าออม อันนี้แดงฝ่า แดงแดงฝ่านี้ได้มา เนี่ย อย่าจับ อย่าจับ เอาเลย หน้ากุ้งครับ หน้ากุ้งต้องลองนะกุ้ง ภารกิจที่หมู่บ้านน้ำแสงเราประสบความสำเร็จนะครับ ได้มานี่เลยครับ มากมาย นี่โมจิ เป็นไส้อะไรเนี่ย
ไส้ถั่วดำ
น้ำถั่วดำ
ถั่วแดงถั่วดำ
ถั่วแดง
ถั่วแดง น่าจะถั่วแดงมากกว่า
อืม
อืมใช่
ไส้อะไรคะ
ใช้ถั่ว น่าจะเป็น
ถั่วแดง
ถั่วแดงเป็นถั่วแดง อืม ดูไหม
อันนี้ลูกชิ้นปลาไส้กุ้ง
ไส้กุ้ง
อืม อะไรไปบ้าง
โออิชิ โออิชิ
โอ้ย อืม โอ้
เก็บเก็บทำ
ตับเลย
นี่นะครับสตรอเบอรี่ กี่เยนนะแม่กี่เยน
แดงๆเลยครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อืม หวานเจี๊ยบเลย
คุณมั่งคุณมั่ง
มันเจ็บเลยเหรอ
อืมลองดู
คุณมั่ง
อืม
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ทันโอเค
นี่นะครับ
โอเค เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลย
โอชิ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลย พูดใส่ไหมพ่อดีเป็นไงมั่ง
หวานเจี๊ยบเลยสุโก้ย
จุดนี้นะคะหลังจากเดินมาจากช็อปข้างในแล้วนะคะ ก็จะมา กินน้ำค่ะนะคะ ขอพรค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอกลับไปก็ขอให้งานดีๆค่ะ ต้นไม้เติบโตดีขายดีนะคะ
เอาไว้เย็น
น้องพูนกำลังทานมันย่างค่ะ
มันเผา
ขอบอกว่าอร่อยเหมือนตอนที่กินมันญี่ปุ่นที่เมืองไทยเลย อร่อยมากนะคะ ชอบมาก ชอบพอๆกับสตรอเบอรี่เลยนะคะ
หวานมากครับ
หวานเลยเหรอ
อืม
อืม สุดยอด ต่อมาค่ะ จากภูเขาไฟฟูจินะคะก็เป็นฟูจิเทนค่ะออมจำผิดนะคะ
จริงๆแต่ก่อนมันได้สิบบนนู้น แต่หิมะมันเริ่มมีอาการแบบแดดมันเริ่ม
วันนี้เขาพาเราไปเที่ยวฟูจิเทนกันค่ะ อุ๊ย เพื่อนๆก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ วันนี้เราเล่นเป็นสกูตเตอร์ค่ะ สนุกมากค่ะ แล้วก็เด็กๆเล่นได้ค่ะ ไม่อันตรายนะคะ ตัวนี้ค่ะ
โอเค ไหลเลย ไหลเลย
ดูแม่นะครับส่วนพ่ออยู่นู่นมาจ้า
สกูตเตอร์ เล่นเรียบร้อย
วันนี้ภารกิจเล่นสกีสำเร็จไหมคะ
อันนี้เล่นสกูตเตอร์แทน
<laughs> ใจไม่ถึงนะสกี เห็นเด็กลื่นบ่อยเราก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นสกูตเตอร์
อืม
ไม่ได้เปียกครับเขาไม่มี
นะคะ เป็นไงคะมันไหมคะ
เปียกเลยเปียกเลยเปียกเลย ผมจะไม่
<laughs>
เก็บภาพด้านล่างกันดีกว่า เดี๋ยวไปป่าหิมะกันวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศานะ ไม่ค่อยหนาวนะ เพราะแดดแดดแรงนะ เราเย็นๆ พอทนได้ อยู่บ้านเรา สิบแปด สิบเก้า นี่ลมแรงหน่อยก็หนาวนะ นี่
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกดีเหมือนกันนะ มันเป็น เป็นบรรยากาศใหม่หิมะ เราไม่เคยเห็นนะหิมะ มันก็
ปลาหิมะไหมพ่อ
อืม เดี๋ยว โอ้ย ก่อนนั้น ไม่ได้สลบเลยแหละ เจอเข้าไปก่อนนั้นนะ ไม่ต้อง ปั๊บ อืม ลองเลื่อนนะ
เราก็เก็บภาพค่ะ เราไม่ได้มากันบ่อยๆเนาะ เราก็ต้องถ่ายรูปไว้เยอะๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ เอาหมวก เอาแว่น เอาถุงมือ เอาเสื้อโค้ทมานะคะ จะได้มีรูปถ่ายเยอะๆนะคะ นานๆเรามาครั้งหนึ่ง นั่งเครื่องบินเมื่อยมากนานมาก ตรงนี้นะคะเป็นบริการร้านอาหารค่ะ ที่มีอยู่ด้านในนะคะ เขาจะมีโซนชั้นสองด้วยนะคะ แต่ออมก็จะไปทานข้าวต่อแล้วนะคะ ก็หาอะไรทานเบาๆค่ะ น้องพูนนะคะ มาเจอร้านนี้ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ เลือกเมนูชีสนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากกินมานานแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้กินนะคะ ถูกใจมาก ส่วนออมนะคะ ก็เลือกเป็นกาแฟคาปูชิโน่ค่ะ คลายร้อนได้ดีนะคะ เขาทำฟองนมได้ดีนะคะ ค่อนข้างนุ่มค่ะ ทานได้นะคะ ไปเนี่ย ถ้าหิวกาแฟเนี่ยก็ทานได้เลยนะคะ รสชาติก็ถือว่าโอเค ที่ญี่ปุ่นน่ะ ตัวที่ว่าเป็นครีมเขาอะ เขาจะอยู่ในถ้วยเป็นน้ำๆนะ ไม่เหมือนของประเทศไทยเนอะ ของประเทศไทยจะเป็นผงขาวๆนะคะ แต่ขอบอกว่าใส่ไปในกาแฟเนี่ย คือทำให้กาแฟรสชาติดีมากเลยค่ะ นุ่มค่ะ นะคะเรายังมี อี พี สาม ต่อค่ะ Japan Travel ค่ะ